อ่าวันนี้เรากลับมาอีกครั้งนะฮะกับร้านข้าวต้มแถวรามคำแหงนะ ต้มแซ่บกระดูกอ่อนหม้อไฟ โอ้โหดู จากพริกเนี่ยนะโรยหน้ามาซะแซ่บแน่นอนแต่น้ำจิ้มซีฟู้ดน่าเป็นแบบปั่นนะ ฟูเขียวฟูอย่างเงี้ย ขออนุญาตเปิด โอ้โหตัวเป้งๆ
นี่ตำเหลาอะ
แปลกนะที่อื่นไม่เคยมีนะตำเหลาไม่เคยเห็นไม่ค่อยเห็นนะ
นี่ อืม หอมปลาร้าเลยนะ
หอมนะเออพอเข้าปากปุ๊บมันหอมนะ
นัวเลยอะ อืม
ว้า มีมันด้วย เส้นเส้นร้อน
เหมาะกับแก้มดีนะ
ๆนะ
กรุบกรุบแห้ง
คือที่สั่งมาเนี่ยส่วนใหญ่กับแก้มล้วนๆอ่าวันนี้เรากลับมาอีกครั้งนะฮะกับร้านข้าวต้มแถวรามคำแหงนะ ร้านเจ๊ณีข้าวต้มแปดริ้ว นี่รอบที่สองแล้ว วันนี้พอดีมาธุระแถวนี้
นัวไหม
เลยแวะมา ลิ้มลองรสชาติ เหมือนเดิม อาหารเต็มโต๊ะเหมือนเดิม กับเบียร์วุ้น หม้อไฟก่อนเลย ต้มแซ่บกระดูกอ่อนหม้อไฟ โอ้โหดู จากพริกเนี่ยโรยหน้ามาซะแซ่บแน่นอน เดี๋ยว ดูก่อนนะเราค่อยมาชิมกัน ต่อไปก็จะเป็น ส้มตำทะเล
ๆก็เรียกว่าเหลาทะเล
เกาเหลาทะเล มันต้องแห้งดิเกาเหลาอ๋อเกาเหลา เกาเหลาต้องไม่มีเส้นดิ นะ อ่าเมนูต่อไปก็จะเป็น หมึกทอดกระเทียม อ่า
หมึกแดดเดียว
อ่าแล้วก็
อันนี้หมดไปแล้ว
หมูแดดเดียวอันนี้เมนูแรกเลยหมดไปก่อนแล้ว
<laughs> หมดไปแล้ว
แล้วก็จะเป็น
แมงภู่อบ
หอยแมงภู่ อบหม้อไฟเอ้ยอบหม้อดิน แต่เราไม่เอาหม้อนะร้อน
หอยเขาตัวใหญ่อยู่นะ ตัวเท่าแมงภู่นิวซีแลนด์เลยตั้งแต่จะนิวซีแลนด์มาเนี่ย
นิวซีแลนด์
ตัวใหญ่ดี
มันจะกรุบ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 เวลาเคี้ยว
ชอบน้ำจิ้มเปรี้ยวเปรี้ยวสะใจเลย
กับน้ำจิ้มซีฟู้ด โอ้ยแต่น้ำจิ้มซีฟู้ดน่าเป็นแบบปั่นนะ ฟูเขียวฟูอย่างเงี้ย ขออนุญาตเปิด โอ้โหตัวเป้งๆ
นี่เขาหักตั้งแต่ตรงนี้เนี่ย หางมันมันจะได้ดึงได้
น้ำจิ้มเด็ดนะน้ำจิ้มหอยหวาน อร่อย
อันนี้ตำเหลาอะ ตำเหลามันมีปลาหมึกนะพี่ชัยปลาหมึกด้วยนะ แล้วก็หมูยอ
จริงก็มีกุ้ง
มีหอย มีหอยแครงด้วย
กุ้ง
แล้วก็มีกุ้งด้วย พี่ก็กินหอยแครงอันนี้เอ้ยหอยแครงตรงนี้เลย เก็บกุ้งไว้ให้เด็กกินเนี่ย
เขาจะกินกุ้งแล้วนะ
ปลาหมึกเนี่ย
แปลกนะที่อื่นไม่เคยมีนะตำเหลาไม่เคยเห็นไม่ค่อยเห็นนะ
นี่ อืม หอมปลาร้าเลยนะ
หอมนะเออพอเข้าปากปุ๊บมันหอมนะ
นัวเลย อืม
กดลง
ปลาร้านัวเลย
หอมหนวดแล้วกันเนี่ย หมึก นะหมึกทอดกระเทียม
หมึกแดดเดียว
แดดเดียว
หมึกแดดเดียว
ถ้าหมึกทอดกระเทียมจะมีกระเทียมโรย
อ๋อ หมึกแดดเดียวนะไม่ใช่หมึกทอดกระเทียม แล้วรู้ได้ไงว่าแดดเดียว
แล้วก็ไหลแดด
ก็เขียนไว้คำในเมนูก็เขียนว่าหมึกแดดเดียว
แดดเดียวมันจะแห้งไม่เยอะ ถ้าหลายแดดมันจะแห้งกว่านี้แดดเดียวมันจะแห้งไม่มาก ที่เขาว่าเรียกว่าแดดเดียวหมูแดดเดียวเนื้อแดดเดียวเนี่ยคือเขาตากแค่แดดเดียว ไม่รู้นะพวกเนี้ย
หมึกแดดครึ่งอ่ะ
นี่ครับ ซอสพริก อืม กรุบกรุบ อืม ขอชิม กินอะไรดีอะทะเลเหรอ ปลาหมึกแล้วกันนะ กับ เขาใส่เม็ดกระถินไหมด้วยนะ อืม อืม รสชาติเยี่ยม นัวมากปลาร้า หอม พอเข้าปากปุ๊บเนี่ยโหแบบรสชาติแบบ หอมแบบปลาร้าเขาหอม
ดูต้มแซ่บ
จะอ่านเหรอ ยัง
ไม่ใช่น้ำลายพ่อเปล่า
น้ำลายพ่อศักดิ์สิทธิ์ไม่ต้องล้าง
อืม เปรี้ยวจี๊ดสะใจดีนะต้มแซ่บ หอมพริกทอดอ่ะพริกพริกแห้งนะ
กินกับน้ำเก๊กฮวยเข้ากันดีฮะ
<laughs> ในครัวหมดแล้วนะ อันนี้ต้องรีบกินเนี่ยแล้วฝนตกนะเนี่ย เหมาะกับแก้มดีนะ
น่ะ
กรุบกรุบแห้ง
คือที่สั่งมาเนี่ยส่วนใหญ่กับแก้มล้วนๆ
วันนี้ไม่มีเมนูข้าวต้มนะ
เหมือนคนกินข้าวต้มไม่มา
วันนี้มีเมนูกับแกล้ม ปกติถ้าพี่น้ำมาก็ต้องมี ผักบุ้งนะ
ผักบุ้งไฟแดง ยำกุนเชียง
ถือว่ารสชาติยังเหมือนเดิมมากี่ครั้งก็รสชาติดีเหมือนเดิม
อ๋อแต่ร้านนี้เขามี signature อย่างหนึ่งนะไข่ตุ๋น
อะไรเดี๋ยวรอบรอบดึกอะ
เชียร์อยู่
<laughs>
เจ้าของร้านเชียร์อยู่นะไข่ตุ๋นไข่ตุ๋น
เดี๋ยวรอรอบดึกอะนะ ถ้ายังกินไหวอะนะ
บอกดึกไม่ได้เด็กมีเรียนใช่ไหม
วันนี้เด็กมีเรียนแต่เช้านะ
ไม่วันนี้อันนี้หยุด
ทำไมหยุด
สอบอะ
สอบไหมวันอังคารสอบวันอังคารวันจันทร์เขาหยุด
ชัวร์เปล่า นาวา น่ะ
พ่อกลับดึกได้เดี๋ยวนี้ใช่ไหม
นี่เดี๋ยว
<laughs> ต้มเปื่อยเลยนะ กระดูก ก็กินกับซีฟู้ดนะน้ำจิ้มนะ
อ่า ซีฟู้ด ว้า มีมันด้วย วุ้นเส้นวุ้นเส้นร้อนๆ โอ้โห ร้อนแน่
ราดซีอิ๊ว
โอ้โห ร้อน
ราดซีฟู้ด
ซีอิ๊วหรือชิโช
ซีฟู้ดซีฟู้ด
หอม ชิโช หอม หอมนะมันหอม แล้วเครื่อง
ไม่กินมันอ่ะ
กินดิมันกิน
ของของอร่อยเลยนะ
แล้วเครื่องนี่
เอาน้ำแข็งใส่กระติกได้ไหมคะ
ข่า นะ รสชาติดีฮะ
อันนี้มันละลายเร็วอ้าวไปแล้ว
อร่อย
ของเด็ดเลย
เขาให้กินกุ้งอบวุ้นเส้นไม่ใช่กุ้งอบสามชั้น
กุ้งกินเบื่อแล้วหมูสามชั้นเนี่ยอร่อย ใส่ซีฟู้ดนิดนึงนะอ่า
จิ้มได้ซีฟู้ด จิ้มแล้วเหรอ
จับไปคำใหญ่เลย
หอม
อืม หอมซอสนะ
นี่ต้องหัดทำแล้วเอาไว้ไปทำกลางเต็นท์
เดี๋ยวออกแคมป์มั่งครับเดี๋ยวแคมป์หน้าจัดการให้เมนูนี้
ง่าย แต่มันต้องมีหม้อดิต้องมีหม้อ
ก็หม้อแค่ปิดฝาเฉย หม้อทำกับข้าวเราเยอะแยะ เดี๋ยวจัดให้เมนูหน้า อร่อยอยู่นะ
มันไม่ได้ใส่ซีอิ๊วใช่ปะ
ใส่สิใส่ซอส
ใส่อยู่ข้างล่าง
ใส่ซอสเห็นไหมสีดำๆเนี่ยซอส ซอสตาเขียวมั้ง
อ๋อแล้วร้านอื่นทำไมมันดำหรอ
ใส่ซีอิ๊วไงเขาก็ใส่แล้วแต่ร้านเขาใส่เยอะใส่น้อย ซีอิ๊วมันต้องใส่อยู่แล้วเพิ่มสีสัน
แต่นั่นก็ แต่นั่นก็ พี่ดูนั่นมันก็น่าไปไอออแคมป์ก็ดีนะ
เอาแคมป์
ต้องจองเปล่าออชลบุรี
มีชลบุรีเหรอแคมป์
อืม สวยดีแล้วก็มีน้ำเล่น
ตอนนั้นที่แกไปออกแคมป์เหมือนกันไม่ใช่เหรอ
ใช่มั้ง
หอย
แก่งคอยออแคมป์อ่อนคอย
ชลบุรีมั้ง
สระบุรี
สระบุรี
เออ
ชอบเนี้ยหอยเขาใหญ่นะร้านนี้ <laughs> กินเต็มปากเต็มคำเลย
เนื้อกรุบกรุบ
อืม มาตอนนี้ดีคนยังมาน้อยอะ แต่ฝนน่าจะมาแล้วน่ะ
ไม่ตก ร้านเปิดกี่โมงนะ
ปิดกี่โมงอะไม่รู้อะ
สี่โมง
สี่โมงเย็นถึงตีสี่
ยาวเลย ยาวเลย
<laughs> อยู่ไม่เคยถึงนะตีสี่อะ
เหมาะเหมาะกับพวก ไปดื่มมา แล้วมานั่งทานข้าวต้มกันต่อ
ยังไงเขาบอกถึงตีสองเออ
นะ
ตาไม่ดูเลยจ้ะ
อ๋อตีสองเหรอ ไอ้ปิดตีสองแต่อยู่เลทได้
ร้านที่เขาปิดตีสองแต่นั่งได้ยันเช้าเขาบอก
<laughs> เพราะมันศุกร์คุณเสาร์อะคนจะเยอะ แต่มากลางวันช่วงเวลาเนี้ยเย็นๆเนี่ยยังไม่มีคนคนจะมาละค่ำๆอะคนเยอะ
วันนี้อากาศดีด้วยอ๋ออากาศฟินมากเลย
อืมดีนะ ดีถ้าฝนถ้าจะตกอะไรวันนี้ น่าจะไม่รอดแล้วฝนมาแน่นอน
ลมดี ยังไงก็ไม่ตกอ่ะ ตกตอนเรากินเสร็จแล้ว เราก็อิ่มแล้วนะฮะเราก็ปิดคลิปเท่านี้นะ ก็แนะนำนะ
หนีฝนก่อนหนีฝนก่อน
ใครมาแถวรามคำแหงก็แนะนำนะให้มา ชิมดูเจ๊ณีข้าวต้มแปดริ้ว
อยู่ซอยอะไร
อ่าลอยซอยรามคำแหงสิบเก้าทับหนึ่ง นะใครมาเที่ยวแถวนี้ก็ลองมาแวะดู เขาเปิดตั้งแต่นะสี่โมงเย็นถึงตีสอง ดึกๆนะใครมาเที่ยวก็แวะกินได้ นะเดี๋ยว เท่านี้ก่อนเพราะฝนจะตกแล้ว
ต้องรีบละ
ต้องรีบรีบกินรีบกลับ หรือเปล่านะ อีกทีนึงโอเคแล้วก็ เราก็ยังไม่รู้ว่าทริปหน้าจะไปไหนต่อเนาะ ดูอีกทีหนึ่งอันนี้แวะมาธุระแถวนี้เลยมากิน กินข้าวกันเบาๆอ่าเจอกันทริปหน้าครับครับผมบ๊ายบาย